ทำยังไงนะ อยากจะปรึกษาว่าศิษย์เก่าของเราเนี่ย ให้จัดคณะให้ภาษาขึ้นมาให้นะเพราะว่า ตอนนี้อาเซียนก็เข้ามาแล้วนะ อาตมาเนี่ยมันนึกถึงมาก่อนแล้วมันอาเซียนเนี่ยตอนนี้อาเซียนเข้ามา อาเซียนเข้ามาปุ๊บเนี่ยยังนึกถึงเลย นึกถึงว่าเราจะทันเขาไหมเนี่ย ทางพระเราเนี่ยทางเราเนี่ยจะทันเขาไหม กลัวจะ ไอ้ที่ทางภาษาอังกฤษเนี่ยอาตมาว่าสิงคโปร์มาเรียไปกินหมด เนี่ยแล้วเขาจะใช้ภาษาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเป็นภาษากลาง แล้วจะไปฟังเขมรเขาจะไปติดต่อทางได้ทราบได้เดินทางไปร่วมกับพระเขมร โอ้ เขาพัฒนาขึ้นมาเยอะเลย